นะครับ เราไปเลือกโรมันก็ได้นะครับ Roman S นะครับ ความสูงนี่ Height นี่นะครับ เรามากำหนดที่ฟอนต์ต่างหากนะครับ ตั้งค่าไว้ตามที่โปรแกรมได้ตั้งไว้นะครับ ไปดูตัวระยะที่รูปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางด้านบริเวณนี้มองไปนะครับเพื่อนๆ มีระยะความสูงของตัวรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับก็คือ สี่สิบ เป็นทางด้านแนวกว้างและ สิบสี่ ไปทางยาวนะครับเพื่อนๆ เรามาเช็คดูนะครับว่าหน้าเนี้ยหน้าโปรแกรมหน้า CAD เนี้ยมีฟอนต์อะไรบ้างนะครับ โดยใช้คำสั่ง st space bar นะครับ จะปรากฏ dialog text style นะครับ หรือหน้าต่างของ text style ขึ้นมานะครับ ในที่นี้นะครับผมได้ตั้งของ standard กับ oblique ไว้ โดยที่ standard เลือกธรรมดานะครับ เราไปเลือก Roman ก็ได้นะครับ Roman S นะครับ ความสูงนี่ Height นี่นะครับ เรามากำหนดที่ฟอนต์ต่างหากนะครับ ตั้งค่าไว้ตามที่โปรแกรมได้ตั้งไว้นะครับ แล้วเราเลือก Standard เป็นตัวใช้งานนะครับ โดยมีฟอนต์ Roman S นะครับ และเลือก Set Current นะครับ กด Yes นะครับ โดยที่ว่าฟอนต์ที่เลือกถูกใช้งานก็จะแสดงนะครับ จากนั้นนะครับเราเข้าคำสั่ง Single Text พิมพ์ dt นะครับ Single Text นะครับ Space Bar ครั้งหนึ่ง ที่ตัวบรรทัดเข้ามานะครับ Current Text Style ก็คือ Standard Text Height ก็คือ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัว Justify ก็คือด้านซ้ายนะครับ และบรรทัดต่อไปก็คือ Specify Start Point of Text เราก็จุดแรกที่จะเริ่มเขียนนะครับ แล้วก็ Specify Height ครับความสูงนะครับ เราใช้ สองจุดห้า นะครับ พิมพ์ สองจุดห้า Space Bar ครั้งหนึ่ง และ Specify Rotation Angle of Text ก็คือ ศูนย์ Space Bar ผ่านนะครับ แล้วเราพิมพ์เป็น P L A N นะครับ แล้วกด Enter ครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเราก็จะได้แปลนแล้วนะครับ เรามาขีดเส้นใต้หน่อย ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วไปตัวหน้าสุดพิมพ์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ U เพื่อขีดเส้นข้างล่างนะครับ อ่าเราก็จะได้นะครับ เราทำการขยับคลิกที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วใช้คำสั่ง move พิมพ์ m space bar คลิกณจุดใกล้ๆแล้วมาวางนะครับ ก็คือแปลนคลิกไฮไลท์ตัวนี้นะครับ และเลือกตัว text ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ อ่าเราก็จะได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวแรกนะครับก็คือรูปแปลนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเขียนรูปด้านหน้ากันครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเราจะมาเขียนรูปด้านด้านหน้าของตัวรูป isometric นะครับ โดยการมองจากรูปทางด้านหน้าของ isometric นะครับ เชิญชมกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ ให้เราไปดูตัวระยะที่รูปด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นทางด้านบริเวณนี้มองไปนะครับเพื่อนๆ มีระยะความสูงของตัวรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับก็คือ สี่สิบ เป็นทางด้านแนวกว้างและ สิบสี่ ไปทางยาวนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำสั่ง rectangle นะครับ ไปพื้นที่โล่งๆเลยนะครับ โดยใช้คำสั่ง rec space bar ครั้งหนึ่งคลิกซ้ายณจุดตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ assign นะครับ สิบสี่ คอมมา สี่สิบ spacebar ครั้งหนึ่งเราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่มีความกว้าง ที่ สี่สิบ มีความยาวที่ สิบสี่ ด้านนี้นะครับ